เข้า เดียว เข้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับเฮาสองคนคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ กับช่องวาสนาพาลุย ขึ้นเขาคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมาทางโคกเห็ด อันรวมเห็ดเผิ้งเห็ดละโงกนี่เนาะจ้ะ เห็ดก้อนอะไรหน้าขาวนี่ล่ะมื้อนี้ บ่ได้ตามเห็ดปวกเนาะจ้ะ เห็ดปวกมันสิมีแต่ดอกบานแล้ว เฮาก็เลยบ่ไปอีกเนาะค่ะพี่น้อง มาลุ้นนำเฮาสองคนเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เห็ดเต็มตาบ่ <laughs> สิมีเห็ดอีหยังเกิดแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกันอยู่กับโค้ง 44 พ้อกันมื้อนี้วันที่ 8 มิถุนา 2568 เนาะค่ะพี่น้อง มาลุ้นนำสองคนเฮาเบิ่งว่าสิได้ส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็เก็บมาแน่และล่ะ บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องก็ได้ ผู้ร่วมเดินทางพี่น้อง
สวัสดีครับผม สงสิหมานเด้อนะพี่น้อง
เหยียบเห็ดเด้อพ่อ เดี๋ยวเห็นเห็ดอยู่
พูดอะ
ว้าย เต็มตาแล้วบัดนี้ เอ้ย
หมานแล้ว หมานแล้ว
นี่ไง เห็ดอีหยังบ่รู้ เห็ดหน้าขาวบ่
กอดำพี่น้อง
งามเด้อค่ะ
ดอกนี้แหละ
เห็นแล้วมันบ่มื้อนี้
พูดอะ
ว่ามันเต่า ก็เต็มตาโลดแล้ว <laughs> หลายพี่น้องเนี่ย เห็ดเผิ้งแดงงามๆเลยค่ะ เออ ดอกใหญ่ๆ กำลังเป็นตาแกง
ดอกหนึ่ง
โอ้ ผู้ดีค่ะ เห็ดเผิ้งแดง อีกดอกหนึ่งคือกันพี่น้อง ดอกเดียว โอ้ย นี่เดี๋ยวหมู่มันน่ะ โอ้ เห็ดถ่านนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย หมด หมดงาม โอ้ย มีแต่มดงาม มันห้อยเพิ่นเขี่ยพี่น้อง แหลกเอเล่ อันนี้มันเขาเหยียบซ้ำตินะ โอ้ยหนอ เห็ดถ่าน กำลังดอกน้อยๆ เขี่ยขึ้น โอ้ย เฒ่าก็สิเอาคือเก่าละ โอ้ย เฒ่าแฮงโพด เอาบ่ได้ดอก เป็นเสื้อซะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเลือด เห็ดกอ จุ่มเดียว จุ่มเดียว เอ้า มันเขาเหยียบติ จุ่มได้ล่ะ มันเป็นได โอ้ย
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปนได้หมดแล้วเนี่ย
สองคือว่ะ เฒ่าเขายังได
โอ้ เขาก็เหยียบขาดครึ่งไว้ติ
ขย้อนเป็นดอกจัง
บ่เฒ่าเนี่ย พอดี พอดี
ถืกเหยียบ โอ้ย
ถืกเหยียบ
โอ้ โอ้ บ่อยากออกเลย เห็ดนาเลย เห็ดหยัง เห็ดนาขาว ถ่าน เห็ดนาเลย ผึ้งแดง โอ้ย ขาแม่ นาเลย เห็ดละโงกบาน เหี่ยฟง เป็นเนา น่าจะเป็นเนา เห็ดเผิ้งพี่น้อง อุ้ย เห็ดหน้าแหล่ สองดอก โอ้ งามเลย ตุ๊ปุ๊ หน้าขาว หน้าแหล่ ห้อยเพิ่นเคลียร์ บ่เว้นเลยเด้อพี่น้อง บานได้ เห็ดถ่าน ตุ๊ปุ๊อยู่บัดน่ะ โอ้ นี่เป็นแตกอยู่ พี่น้องเพิ่น นี่ นี่ค่ะ ห้าดอก แตกอยู่ดินก็เงี้ยเนาะ โอ้ โอ้ อันนี้นะ สองดอก เพิ่งไปใกล้
200 แล้วเนาะ สมัคร
ค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงท้ายของเราแล้วจ้ะมื้อนี้ เด้อ เห็ดตะไคร้ <laughs> มื้อนี้ได้ดอกเดียวโคโลเด้อ เห็ดตะไคร้อะ บ่หมานเลย ไปหม่องใดมีแต่เพิ่นเอา ใจว่าเห็ดตะไคร้ข่อย <laughs> เดียวโคโล มื้อนี้บ่ทันเพิ่นจักโฮมเลย เห็ดตะไคร้ เป็นเห็ดรวมๆ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ผู้หมานก็ได้หลายอยู่ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดถ่านบ่ หลายกว่าหมู่อยู่ เห็ดถ่าน เห็ดหน้าขาวนี่ก็มีเป็นบางโฮม ผู้ใดมาทันก็ได้เด้อ เห็ดหน้าขาว เพิ่นมาไต่ก็ทันอยู่ เห็ดหน้าขาว กับเห็ดตะไคร้ มื้อนี้ก็เข้าโค้ง 44 ก็นี่แหละจ้ะ ความหมานพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าเห็ดก็ไปค่อนข้างทางห่างพุ้นละหลาย
อันนั้นเพิ่นหาเก่ง เพิ่นก็หมานเต็มตาไง
อันนี้เห็ดไทหนองบัวแดงเด้อจ้า
นี่ค่ะหนองบัวแดงนะพี่น้อง เพิ่นนั่งขายหนองบัวแดงเลย ก็พ่อค้าหนองบัวแดง
ไปเด้อ ไปซื้อเด้อ
ที่ตลาดละ
อันเขียงหมูยายสวยนั่นแหละ
อันอิหยังก็ร้านค้าขายเห็ดสดแม่หลงเตะ แม่กะหลงเตะ
ยายหลง ยายหลง
ยายหลงเตะ
ยายหลงอ้วน นี่แหละของยายหลงอ้วนล่ะค่ะ
ตลาดหนองบัวแดงพุ่นละพี่น้อง ผู้ใดอยู่หนองบัวแดงก็ไปอุดหนุนเด้อจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิพาพี่น้องไปบุกไปหาเห็ดอันใดเนาะจ้า
ใช้ได้บ่
ได้ดอกเดียวยังวะโตอยู่
<laughs> มาถามหาเห็ดตะไคยังได้ บ่ทันเพิ่น
ผู้เฒ่าได้หลายเติบอยู่ เฮ้ย หมักก็ได้หลายเติบ
ตอนนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง ให้โชค ให้หมาน ให้พานให้พ้อ นั่งยองยอ นับเอา นับเอาเด้อเงิน ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ทันเพิ่น เห็ดตะไคร้น่ะนะ
ก็ได้สองจุ่ม สาม สามก็อันนี้ถึง อันนี้แม่นบ่เนี่ย